ค่ะมาแวะเบิ่งหม่องเพิ่นขายเห็ดอีกหม่องหนึ่งจ้ะออกจากป่าเห็ดมาพี่น้อง
แกงแต่ก็หิวคือเก่า
นี่ถุงเท่าใดล่ะค่ะตัวนี้
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบ่โอ้ยนี่เห็ดเผิงแดง พิกัดบ้านใดเนาะค่ะนี่เพื่อพี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมาเพิ่นอยากซื้อ
อ๋อพิกัดบ้านคำขุนลาดหุมตะกบบ้านคำขุนลาดเลยจ้ะ
บ้านคำขุนลาดอำเภอ
แม่นจ้ะอำเภอบุญทลิก
บุญทริกจังหวัดอุบลเฮาเนาะจ้ะ นี่เด้อพี่น้อง
มีตลอดเลยค่ะฤดูกาลเห็ดจะมีตลอด
ช่วงนี้เนาะ ช่วงเทศกาลเห็ดมีตลอดเลย
แม่
คือแง่ก็ร้อยหนึง
แม่แม่
เอาขอสอบถามราคานำแหน่เด้อค่ะอันนี้ห้าสิบเพิ่นว่าเนาะอันนี้เป็นเห็ดบดดินถุงเท่าใดค่ะนี่
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยอันนี้เด้อค่ะ
สองร้อยตัวนี้
สองร้อยจ้ะพี่น้องพี่ มาแต่ หาเห็ดป่าบ้านน้องเมฆ ก็เลยมาแวะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
เฮ็ดแดงเฮ็ดดินเฮาบ่มีบ่
เห็ดละโงกกิโลละเท่าใดค่ะช่วงนี้
ตัวนี้สามร้อย
โอ้สามร้อย
เอาน้ำแปดสิบบาท
งามๆเลยพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งจ้ะ เฮ็ดคือกันบ่นี่
มีหน้าแรกไหม
นี่ถุงละร้อยนี่เพิ่นติดราคาไว้อย่างดีนี่พี่น้อง ตัวนี้ห้าสิบนี่ เห็ดเผิงนี่เฒ่ากับแกงแซ่บเด้อจ้ะนี่ห้าสิบ โอ้พอซื้อพอซื้อ นี่จ้ะ โอ้เห็ดบดดินกำลังงามๆเลยเนาะ นี่จ้ะ เป็นตาอ่อนซ้อนแห้ง ถุงละร้อยจ้ะเดี๋ยวเบิ่งราคาเพิ่นเขียนไว้ในนี้เลยก็ได้ <laughs> สอบถามราคาเห็ดตัวนี้ถุงจักบาทละแม่นี่
มันมันร้อยร้อยห้าสิบเพราะว่า
ครึ่งโลแม่นบ่
เครื่องโล
เห็ดละโงกช่วงนี้เพิ่นขายกิโลละสามร้อยเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้ยอันนี้เป็นละโงกขาวแม่นบ่จ้ะนี่เพิ่นเอิ้นละโงกขาวเนาะ
แม่น จ้างูขาวนี่สีแดงนี่มันมัน บ่มีหลายแม่ก็เลยรวมเลย
จ้า เป็นตาอ่อนซ้อนอยู่ ไปเบิ่งทางพุ่นนำก่อนพุ่น โอ้ย
ร้อย บ่ได้กินซ้ำ
นี่จ้ะ
กินซ้ำอันนั้นล่ะ
อันนี้เห็ดเพิงอีหยังล่ะดำๆ
เฮ็ดเพิ่งแต่จ้ะ
ตัวนี้ ผมบ่ค่ะแบบนี้
บ่บ่บ่แม่นเฮ็ดผม้
โอ ถุงเท่าใดล่ะค่ะแบบนี้
ห้าสิบบาทจ้ะ
อุ้ยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย
แม่
ว่าแน่ ห้าสิบบาทถุงละโอ้ถุงละร้อย <laughs> ไปตอนสอนได้ไอ้สาได้แบบใดอีก
ได้แบบเก่า
บ่อุ้ยเพิ่นมักเห็ดแบบเก่า นี่ตัวนี้ไปป่น เห็ดอีหยังก็ค่ะนี่
เฮ็ดแบบเขาซื้อนี่ตัว
บอกไปแล้ว
เฮ็ดอืม
เฮ็ดลงโลก
โอ
ร้อยหนึ่ง
ตัวนี้ร้อย้ห้าสิบตัวนี้
ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วว่ะ
เออคนร้อยหนึ่ง
นี่ทางนี้จัง
เออเป็นตอนสอนเนาะ
เอาในยายทอดแน่
ถุงละร้อยสองร้อยสามร้อย
มันบ่มี
เป็นตอนสอนแห้งพี่น้องเอ้ย
สิบ
อันนี้เท่าไรล่ะค่ะนี่
อันนี้ร้อยสองร้อยนะ
สองร้อย
ถุงละโลแม่
ถุงละโลจ้ะ โอ้เอาไปให้แม่ค่ะ
บ่ค่ะขายได้เขาขายอยู่เออเขามาทันก็สิเอาขายขายไป
โอ้ จ้ะ นี่
สองร้อยบ่โล
โลหนึ่งสองร้อย
จ้า
โอ้มันถือกว่าทางในเด้นี่
เนาะทางในเพิ่นว่าเท่าไรก็ว่าค่ะ
สามร้อย
แม่นบ่
อืม
ว่าค่ะโอ
เขาแนวเขารับอยู่หันแล้วเขาก็ขายเนาะ
้ เออแม่ค่ะแม่น อึ่งเพิ่นนี่เด้ พ่อใหญ่ไส้
ไข่ มันไม่ไข่ครับเพราะไข่มันบ่เป็นตะกิน
อืม บ่ อืมแม่น อืม เออ
อร่อยจ้า
ถุงละร้อยแล้ววะ
อืม
เออยังว่ามาพอซื้อ ถือกว่าอยู่ป่าหม้องนี้นี่ สิเมื่อแล้วล่ะจ้ะพี่น้องพอซื้อแห้งเห็ดเพิ่นอยู่นี่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้ะเพิ่นว่ามีทุกมื้อจ้ะอยู่นี่ แวะเบิ่งได้